เนื้อสดพี่น้อง บ่ตัดเลยค่ะ เพิ่นให้มาเป็นแผ่นจั่งใดใส่จั่งซั้นเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนค่ะ พ้อกับกินไรดี by Tim Sri มื้อนี้มาโดยเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด้อค่ะ อันนี้เนื้อเปื่อยค่ะพี่น้อง เนื้อสด ว้าวบ่ฮู้วากิวหรือว่าหยังบ่ฮู้ค่ะพี่น้อง ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง จากเครื่องปั่นรุ่นพิเศษ ติ๋มศรีสิขึ้นรูปให้เบิ่งเด้อค่ะว่าเครื่องปั่นติ๋มศรีคืออีหยังค่ะพี่น้อง หิวค่ะพี่น้อง หิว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 จนหูอื้อแล้วค่ะพี่น้อง ลมบัวหูทวนๆแล้ว กินเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออลืมค่ะลืมลืม accessory ค่ะ แคบหมูค่ะ แคบหมูกรอบๆเนาะค่ะเนาะ สลัดแก้วอีกแล้วค่ะ ผักประจำตัวติ๋มศรีค่ะพี่น้อง คนบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮือติ๋มศรีลำบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่อยู่เด้อค่ะนี่พุ่นน่ะ เฮือเลยค่ะบ่แม่นจานบ่แม่นถ้วยธรรมดาค่ะ เป็นเฮือลำบักใหญ่เลย ติ๋มศรีลืม มาแล้วค่ะพี่น้อง ติ๋มศรีสิบอกว่าติ๋มศรีลืมหยังค่ะ ติ๋มศรีลืมกระเทียมเจียวกากหมูค่ะพี่น้อง ถั่วป่นพร้อมค่ะ โอ้ยคนบ่ได้อยู่แล้วคนบ่ได้ค่ะไปอีกพี่น้องเอ้ย ล้นเหลือเกินค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ติ๋มศรีสิบอก ติ๋มศรีลืม ขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะคะ ว้าวใส่หลายๆค่ะ ติ๋มศรีมีอย่างสิบอกพี่น้อง ติ๋มศรีลืมขึ้นฉ่ายกับต้นหอมในคลิปที่ติ๋มศรีกินก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ พอติ๋มศรีกินเสร็จค่ะ ติ๋มศรีกลับเข้าไปในครัว อะไรตั้งอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้วยต้นหอมขึ้นฉ่ายตั้งเฮ็ดลองซองอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ยเจะแม่นเจ้าเนาะมือใหม่ขนาด เอาเอาเอาบ่เว้าหลายไปกว่านี้พี่น้อง พี่น้องสิรำคาญก่อนเนาะมันคือบ่กินให้กูเบิ่งจักเทื่อว่าสิวะ เหียแล้วเหียแล้ว เอากินไปคนไปพี่น้อง คนบ่ได้ก็บ่ทันคนค่ะ พูดนะพี่น้อง ว้าวเนื้อพี่น้อง มาค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่สี หยับกล่องอีกก็นะ เห็นหน้าติ๋มจีคักจ้ะ เสียงค่ะ เห็นรูปแล้วอย่าหัวขวนเด้อพี่น้องเด้อ ตามมีตามเกิดอีหลีค่ะ ลืมนั่นลืมนี่จนอืดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเริ่มคนได้นิดน้อยพี่น้อง อืมหัวใจสาวเปื่อย อืมเนื้อสดพี่น้อง บ่ตัดเลยค่ะเพิ่นให้มาเป็นแผ่นจั่งใดใส่จั่งซั้นเด้อค่ะพี่น้อง ติ๋มสีสิบ่ค่อยตุ๋นเปื่อยปานใดเด้อค่ะพี่น้องเปื่อยแรงมันบ่ได้หยำเนาะค่ะเนาะมันเสียรสความเป็นเนื้อไปค่ะ อื้อหือ เตรียมแล้วพี่น้อง เนื้อเพิ่นก็อยากโชว์อะไรค่ะ เพิ่นฮอดยามกินเพิ่นกินยากติล่ะ เอาเพิ่นบ่ คำว่ากิวแปลว่าเนื้อนะคะ เนื้อวัวค่ะพี่น้อง กิว กิวนิกุ ยากิวนิกุคือเนื้อย่างค่ะ บุตะแปลว่าหมูค่ะ บุตานิกุก็คือเนื้อหมูค่ะ โทริ โทริแปลว่าไก่ค่ะ โทรินิกุก็คือเนื้อไก่ค่ะพี่น้อง เคโรค่ะ ยัดเขายัดเขาอิ่มแล้วพี่น้อง อืม อืม บ่อยากย่องเจ้าของแล้วพี่น้อง มันแซ่บจริงค่ะ บ่ได้คุยกับพี่น้องเลยค่ะ เกือบเบิดพี่น้องเลยลูกชิ้นอยู่สี่หน่วย หิวคักก้มหน้าก้มตากินเอาโลด สุดท้ายนี่กะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนำเด้อค่ะเด้อ ฝากช่องกินได้ดี by Tim Sri นำแน่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมเป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะ ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง เขามาเยี่ยมมายามกันอีกแน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะพี่น้อง กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์พร้อมค่ะ สวัสดีอีกเด้อค่ะพี่น้อง